สวัสดีค่ะ ในวาระอันเป็นสุภมิ่งมงคลขึ้นปีใหม่ 2565 ดิฉัน ดร.กัญญพัฒน์ การภูวนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Satriwitthaya 2 ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธชินศรีรัตนมุนี พระพุทธรูปประจำโรงเรียน คุณพระบารมีของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่า โปรดอำนวยอวยพรให้คณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิผลในสิ่งที่ปรารถนา พร้อมทั้งมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ตลอดปี 2565 และตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ